รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งน่าใช้ราคาประหยัดคุ้มค่ากับคันนี้เลยครับ Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบเก้า จะมีอะไรพิเศษกันบ้างไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับ วันนี้เรามีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า ห้าร้อย คันนะครับ ตอนนี้ขอเสนอนะครับ หนึ่ง คันก็คือ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งน่าใช้นะครับ ราคาสุดคุ้มค่าคันนี้เลยครับ Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม มาดูกันที่ดีไซน์รอบตัวรถนะครับ ตัวรถได้มากับสีเทาดำนะครับผมสีสวยเดิมรอบคันนะครับ คันนี้เป็นตัว SV เจ็ด ที่นั่งนะครับผมมาเริ่มมาที่ด้านหน้าเลยนะครับกระจังหน้านะครับโครเมียมขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับโลโก้ใหญ่ๆนะครับผมลากมาถึงไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟ daytime running light มาให้นะครับพร้อมไฟตัดหมอกมีมาให้ กระจังหน้าดีไซน์เหมือนรังผึ้งนะครับผมด้านล่างเนี่ยตัวสเกิร์ตเนี่ยเขาดีไซน์มาเหมือนแบบว่ารถ crossover นะครับเพราะว่าสไตล์ของรถเขาเนี่ยจะยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับไว้สำหรับว่าวิ่งบนถนนหลักถนนดำหรือจะลงไปลุยๆบ้างก็ทำได้นะครับคันนี้ ดีไซน์สวยนะครับผมกำลังดีเลยสำหรับรถครอบครัวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเอื้อมไม่ถึงแบบราคาเอื้อมไม่ถึง ซี อาร์ วี ไม่ถึง Fortuner อะไรพวกเนี้ยลองมาดูนะครับรถคันนี้ได้อัตราสิ้นเปลืองที่ดีด้วยนะครับ เหมือนรถเก๋งเลยเครื่องยนต์พันห้านะครับผมประมาณ สิบ สิบสอง สิบสาม โลลิตร ไปได้นะครับคันนี้มาดูที่ด้านข้างตัวรถนะฮะล้อนะครับมากับล้อขนาด สิบหก นะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่ครับล้อหนัก สิบหก นิ้วเป็นยางมิชลินด้วยนะครับผม two-tone ปัดเงาแบบนี้นะครับ มีมาให้มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้นะครับผมกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยว มาให้ในโคมนะครับผมอันนี้สีสันสวยรอบคันนะครับผมมือเปิดสสีโครเมียมนะครับตัดกับสีตัวรถฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ มาดูด้านหลังนี่ฮะไฟท้ายสวยๆนะครับ เป็นไฟท้ายแบบลากยาวพาดผ่านด้านหลังของตัวรถนะฮะเป็นไฟไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นเส้นนะครับผมโลโก้ BR-V สวยคมชัดนะครับ Honda i-VTEC นะฮะโลโก้เครื่องยนต์ i-VTEC พันห้าร้อย นะครับผมมีกล้องหลังมาให้นะครับผมด้านหลังนี่ครับเหมือนด้านหน้าเลยกับสเกิร์ตดีไซน์แบบว่าเหมือนรถ crossover นะครับผมนี่มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะครับสองจุดฮะคันนี้สภาพสวยครับอยู่ดีเลยนะครับผมกระจกไล่ฝ้ามีไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมด้านบนมีเสาอากาศนะครับ part เดิม Honda หมดเลยครับกระจกคันนี้ได้ไปใช้งานสวยๆเลย และที่สำคัญนะครับข้างบนคันนี้นะเขามี roof rack มาให้นะครับเพราะว่าสไตล์การคนใช้รถประมาณนี้ครับอาจจะดูเป็นรถครอบครัวที่ออกต่างจังหวัดได้นะครับผม มีสำหรับคนที่เอาไปวางไปวางถาดนะครับ เก็บของด้านบนหรือจะใส่เต็นท์หลังคานะครับ เป็นรถ car camping นะครับคันนี้ ใช้ได้เลยนะครับผม เอาไปใช้ได้ ครับ เพราะว่าด้านในเนี่ย ถ้าเกิดว่าครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยเจ็ดคนอย่างเงี้ยนั่งกันเต็มแล้วจะขนของที่ไหนก็วางข้างบนได้นะครับ แล้วมีพื้นที่ข้างหลังเนี่ยเก็บของได้อีกนิดนึง นะครับผมมาเรามาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับผม ให้ดูเลยว่าคิ้วกันสาดมีมาให้ครับครบสี่บานเลย นะครับผมดูกันที่โครงสร้างรถนะฮะบอกเลยว่ารถเรารับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกรอไมล์มาแน่นอนกับสีก็ไม่เคยนะครับผมให้ดูเลยครับเม็ดอาร์คกลมๆแบนๆ เรียงสวยแบบนี้เลยนะครับผม ได้ไป อยากซื้อรถซื้อความสบายใจนะครับ มาซื้อกับเพชรยนต์นะครับผมเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ หลังจากออกรถไปนะครับผม แผงประตูครับน็อตเดิมไม่มีการขันการไขนะครับ มาดูได้เลยนะครับ ผมภายในยังสวยนะครับ พาดูกัน ทุกฝั่งเลยอ่ะผมพาดูทุกฝั่งเลยนะครับผม นี่ฮะ ไม่มีการชนด้านข้างนะครับ ไม่มีการชนเลย ไม่มีการเปลี่ยน อยู่ในสภาพเดิมทุกอย่างนะครับ แผงประตู ปิดสนิทดีนะครับ ไม่มีการ ไม่มี defect เลยนะครับผม อ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมย้อนแสงนิดนึงนะฮะ โครงสร้างนะครับ เดิม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ครบครบ ได้ไปใช้งานนะฮะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ กับคันนี้ Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV นะครับ เจ็ดที่นั่ง ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม คันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดเลขไมล์อยู่เพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน โล เท่านั้นเองครับ ไม่ข้ามแสนนะครับ มาดูด้านในกันบ้างนะฮะ นี่เลยครับแผงประตูนะครับผม ขอเปิดเลนส์วายนิดนึงอ่ะแผงประตูสีดำนะครับผมมีบุหนังเดินด้านสีขาวตรงนี้ที่วางแขนนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ขึ้นลงออโต้บานคนขับนะครับผม กระจกปรับพับด้านข้างนะครับ central lock มีครบนะครับ เป็น Push Start Engine นะครับผมมีช่องเก็บของเล็กตรงนี้ด้วยนะครับ ช่องแอร์มีเส้นโครเมียม ไม่ใช่เส้นโครเมียมสิ เส้นสีเทา silver ตรงนี้นะครับตกแต่งมา มาดูที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยสามก้าน แบบ multifunction นะครับ ควบคุมวิทยุเครื่องเสียงตรงนี้นะครับผม พวงมาลัยอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่มีการลอกนะครับจะมีซิดบ้างแต่ไม่ลอกนะครับ ผมมีแอร์แบ็กมาให้ นะครับ วัดศูนย์นะครับวันนี้ ให้ดูเลยนะครับ แผงแอร์นะครับ ผมสี่เหลี่ยมๆแบบนี้สวยๆนะครับ ผมคอนโซลภายในสวยๆครับมีแอร์แบ็ก มาให้นะครับ ตรงนี้เป็นลายเหมือนแบบว่าเหมือนลายคาร์บอนเลยนะแต่จริงๆมันเป็นลายแบบ เรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่มันสวยมากเลยนะ เป็นลายรังผึ้งเล็กๆนะครับ สวยดีนะครับ ตกแต่งมาได้ดี จอกลางมีมาให้มีกล้องถอยมาให้นะครับ ผมแอร์ออโต้มีมาให้แล้วนะครับ มีช่องเก็บของตรงนี้ด้วยนะครับ ข้างล่างมี power outlet นะครับผมหนึ่งจุด มีช่องวางแก้วางแก้วสองจุดนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ เบรกมือแบบ manual ธรรมดานะครับ ผมมาดูด้านบนกันบ้างนะครับ ด้านบน ที่บังแดดคนขับมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับผมไม่มีแต่ไม่มีไฟนะ มีไฟส่องแผนที่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมของผู้โดยสารด้านหน้าก็มีมาให้เช่นเดียวกันกระจกนะครับ ส่วนกระจกมองหลังนะครับ เป็นแบบปรับ มือแบบนี้นะครับ ธรรมดานะครับผม มีอะไรอีกนะครับ ให้ดูเบาะโอเค มาดูเบาะกันนะครับ เบาะคันนี้นะครับ สีดำแน่นๆ ตึงๆ หนังสีดำไม่ปิไม่ขาด อยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ ไม่เฟดเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ คัดมาแล้วนะครับ รถคันนี้ ว่าสวยจริงนะครับ ผมเบาะปรับแบบแมนนวลนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม มีประตูโครเมียมนะครับ นี่เลยให้ดูเลยนะครับ สวยงามภายในเบาะเนี่ยคันนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันเป็นเจ็ดที่นั่ง แต่ว่ามันสามารถปรับเบาะได้เยอะมากนะฮะ พับเบาะจะเป็นพับเฉยๆก็ได้ หรือจะพับเก็บขึ้นมาก็ได้นะครับ เบาะพับแบบหกสิบ สี่สิบนะครับหกสิบ สี่สิบ ด้านหลังผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ อีกสองตำแหน่งนะครับผม มีที่วางแก้วมาให้นะฮะช่องเก็บของให้สองฝั่งนะครับผม คุ้มๆครับคันนี้รถครอบครัวสักคันนะฮะอยากดูรถครอบครัวในราคาเริ่มต้นนะฮะคันนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องห่วงครับด้านหลังจะร้อนไหมครับเพราะมีแอร์ราวมาให้นะฮะผู้โดยสารตอนหลัง ปรับยิงไปได้เลยนะฮะมีไฟตอนหลังมาให้นะครับผม สวยๆ คุ้มๆนะครับคันนี้มาดูด้านหลังกันครับ กดปุ่มนะครับ เปิดขึ้นมา ด้านหลังให้ดูนะครับ โครงสร้างน็อตเนิร์ดฝากระโปรงนะฮะ ประตูด้านหลังไม่มีการขยับนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้นะครับ อย่างที่บอกไปพับได้ พับลงไปแล้วก็ยกขึ้นมาเก็บได้นะครับผม ถาดล่างนี่ครับตรงนี้เป็นบริเวณถาดเก็บของด้านหลังนะครับ เก็บของได้นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไม่ครบเจ็ดที่นั่งก็พับเก็บแล้วก็วางของได้เยอะนะครับ ด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่อยู่ เอาคันนี้ครับ Honda ไม่ใช่ Toyota Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องด้านในกันบ้างนะครับ พามาดูภายในครับของห้องเครื่องยนต์นะครับ บอกเลยว่าแห้งๆนะครับ เครื่องยนต์ i V TECH นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คันนี้นะครับ ให้ดูโครงสร้างครับน็อตฝากระโปรงอยู่ในสภาพเดิมไม่มีการขันการไขใดๆเลยนะครับ ผมสองฝั่ง ครับติ๊กกงติ๊กเกอร์อยู่ครบฉนวนกันความร้อนติ๊กเกอร์มอกมีมาให้นะครับ ผมแก้มซ้ายแก้มขวา ไม่มีการขันการไขนะครับ หัวโช้ค อยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่ารถเราคัดมาแล้วนะครับรับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ผมไม่มีการกลับสีบอกเลยว่าใช้ได้ไปเนี่ยใช้งานคุ้มๆเลยนะครับ ครับก็พ่อบ้านคนไหนนะครับกำลังหารถครอบครัวอยู่นะครับ บอกเลยว่าแนะนำครับคันนี้กับในงบประมาณแค่ไม่ไม่เกิน ห้าแสนนะครับได้รถ เจ็ด ที่นั่ง ไปกันทั้งครอบครัวนะครับ พากันไปได้ทั้งครอบครัวหรือเอาไปทำรถแคมปิ้งก็ได้นะครับ มี roof rack ให้ข้างบนนะครับคันนี้ Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ลูกค้าเครดิตดีสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผม รถทุกคันเรารับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไมล์แน่นอนนะครับ บอกเลยว่าได้ไปใช้งานก็คุ้มครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยังมีรถให้รีวิวอีกเยอะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ